ทำความเข้าใจดีๆเด้ออย่าไปหลงไหลไปกับนิมิตเด้ เคยเปรียบเทียบให้ฟังคือตัวพวกเจ้าเคยเบิ่งหนังละครเราเบิ่งซื่อๆโดยบ่มีอารมณ์กับเขาบ่ แต่ส่วนหากเฮาบ่แม่นติเนาะแต่เขารังแกพระเอกนางเอกมันสูนนำเขาโลด แม่นว่าซั่น เออจังซั่นเด้ อันนี้เฮามันก็เบิ่งซื่อๆเป็นเรื่องเป็นราวไป เป็น เป็นเปรต ผอมจ่อย หนังหุ้ม กระดูกไปดำๆวีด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 นี่จนแสบแก้วหูแหละแต่เขาบ่เน่าก็มาคิด เออวีดแล้วก็หลายขึ้นหลายขึ้น มือบักใหญ่ส่ำใบตาลไปเจอกันเอง ตบขวดกันกัดกันกินกันเองตายแล้วขึ้นใหม่ตายแล้วขึ้นใหม่ยังสั่นเด้ เออก็เบิ่งไป กรรมอีหยังนอนี่เขาก็บ่ได้คิดแต่ว่ามันเป็นคำตอบของมันเลย พวกนี้เฮ็ดแบบนี้พวกนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แต่ว่าเขาก็บ่เชื่อ ขนาดนั้นเด้จักว่าล่ะ คือเขาบ่ไปคิดตอบว่าจริงจักว่า ขนาดนั้นเด้อ นี่แก้นิมิตนิมิตพวก เบิดล่ะทั้งรูปภาพรสกลิ่นเสียงมันเลยล่ะอันนี้ เขารบกันกับขี้ม้าขี้งัวขี้หยังเด้ เออย้ายบ้านย้ายหยังคงเลงคงเลงคงเลงไปก็เห็น อย่างสั่นแต่ว่าบ่สนใจคือ เห็นจริงแต่ไม่จริง เข้าใจบ่นี่เฮาสิไปจริงจังอิหยังกับมันบ่ได้ เพียงแต่ว่าเฮาเว้าให้ฟังซื่อๆว่า วิธีแก้มันแก้แบบใดแก้โดยบ่คิด รู้เฉยๆบัดนี้นั่น อย่างซั่น หลายอาการ <coughs> บ่ต้องไปอีหยังดอกเฮาเอาแค่ปฐมฌานนี่ก็รู้เรื่องแล้วนะ เห็นความเกิดดับเลยแล้ว นั่นแหละจังว่า อาการใดก็สร้างเกิดขึ้น จะไปสนใจอาการอื่นความรู้สึกอื่น ความรู้สึกขนลุกความรู้สึกโยกสั่นส่ายความรู้สึก สิหาวก็สร้าง หาคนว่าทำยังไงจะหาย บ่หายดอกถ้าพวกเจ้าไปกังวลมันหาวอยู่หั่นแหละ เออตัวเขาเองยังหาวไหมหาวอยู่เท่าเดี๋ยวนี้เด้ล่ะ กราบพระลงหาวโลด ก็บ่ได้ไปกังวลกับมันได้หาวก็หาวตัว แม้แต่หาวเขายังบ่ได้สนใจมันหาวไหม ยังได้สักมันต้องเป็นของมันโลดว่าตะกราบพระเขา แต่สิไปกังวลกับมันเฮ็ดหยัง เออมันก็เป็นแต่ตอนนั้นมันบ่ได้หาวอยู่เลยไหม โอ้ยแต่หาวเบิดมื้อบ่ขึ้นตายแล้วกู ปากค้าง <laughs> เออมันบ่นี่ให้เข้าใจเขาว่ามันเป็นแค่สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ดับเป็นธรรมดาเนี่ยตอนนี้มันคือว่าหาวครับ เออหันหน้าใส่กราบพระมันหาวโลดเด้ มันเป็นของมันก็ยังว่านั่นเป็นเรื่องของมันบ่แม่นเรื่องของเฮา เด้อพวกหาว พวกน้ำลายออกก็มีกลืนกินน่ะเว้ย ยากหยังสิไปทมบ่หรอเนาะ ก็กราบพระอยู่ เออน้ำลายออกก็มีแล้วนั่นคืออะไรนี่คืออะไรอะไรเลยดีอ้าว เออจะไปคิดหาเหตุผลกับมันไหมจะไปหาความหมาย นะพวกเจ้าที่ทิ่มบ่เป็นเลย เออความคิดมันปรุงมันแต่งมันนึกของมันอยู่เรื่อยๆเด้อความคิดนึก เออแต่ว่าโดยหลักจิตจริงๆจิตจริงๆแล้วบ่มีรูปร่างบ่มีตัวตนดอก เด้อ เออแต่ว่า มันผ่านพาสิ่งหลายอันหลายอย่างมา เออมันเข้าไปยึดติดก็เลื่อนจิตมั่งมโนมั่งวิญญาณมั่งนั่นแหละ ถ้าเฮาออกมาอยู่เฉพาะมันแล้วมันฮอดบ่มีจิตพุ่น มีแต่ตัวรู้หรือรู้บ่แม่นโตอีกละเอ้าเดี๋ยวสิเข้าใจผิดอีก เออมันสิรู้ ของมันอยู่ซื่อๆบ่เป็นโตถ้ามีโตยังเกิดแน่ไปหันอีกแล้ว นั่นแหละ ว่าให้พวกเฮา ฝึกหัด จะวอกแวกกับความรู้สึกอันอื่นที่มันเกิดพามา เกิดเกิดในร่างกายเดียวกันกับเฮานั่นแหละ ก็เลยว่าทุกคนน่ะแก้ความสงสัยต่างๆนานาได้มื่นตาเห็น เวลาเขาเจ้าเดินจงกรมเนี่ยเขาเจ้าเดินมื่นตาเด้ บ่ได้เดินลับตาเด้ เออ เดินมื่นตาก็เป็นเด้แสงวุบวาบวุบวาบเต็มข้างเต็มแอวอยู่ก็มีเด้ เป็นคือแมงหิ่งห้อยแต่ว่ามันใหญ่ส่ำโปมือพุ่น ส่ำโปมือส่ำโปตีนพุ่นถ้าลูกใหญ่บ่ลงมาใกล้ อยู่ทางเทิงสัมผัสลมพุ่น แจ้งไปเบิดที่เห็นหงจริงๆเด้บัดนี้ เออเห็นทางสว่างจริงๆก็ต้องแปล เห็นทางจริงๆมองเห็นได้ไกลด้วย เออ แจ้งมาเลยเด้ เหลียวเบิ่งอยู่หังบ่คิด ประกายผึก ประกายผึกขาวแจ้งไปเบิดแต่ว่าขาวคนก็สิเข้าใจว่าขาว เข้าใจว่าขาวคือกระดาษบ่ขาวแบบนั้น เรียกว่าแจ้งแบบประกายผึกซะไปประกายไป <laughs> บอกยากก็ยังนี่ตัวนี้ผ่านไปแล้วตัวเขียวมา ก็เฮ็ดมุงแบบเขียวๆนั่นเขียวอ่อน เขียวตองกล้วยอ่อน ตัวเหลืองมาบัดนี้ก็บ่แม่นเหลืองอุ้ยหุยอยากว่าไม่ใช่เหลืองอุ้ยหุย <laughs> ไม่ใช่เหลืองอายหายพร้อม <laughs> เออเหลืองแบบน้ำผึ้งแหมเหลืองใสๆแหม เหลืองใสๆแหม เหลืองแจ้งมาบักเลย สว่างมาโลด คำว่าสว่างจ้ามาบ่บ่บ่ได้เบิ่งตัวนั้นตัวนั้นก็จ้าตัวนั้นบ่ได้ออก บอกว่าถือว่า อันหมายถึงว่ามันเห็นทางใดดีไหม เออ มามันเห็นทางใด จังซั่น ทุกๆแสงที่สีที่มานั่นน่ะมันเห็นทางใดเบิดนั่นแหละ แต่เฮาก็บ่สนใจเลอะตาที่แรกเริ่มตอนแรกก็สนใจอยู่ เออหาเหตุผลคือกันแหละแต่ว่าทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินแล้วปรับวิธีจักบ่ ปรับวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่คิด ไปสงสัยกับมัน ตะกี้เฮาหลับตาเด้ บัดเดินจงกรมกูก็คือมืนตาอยู่นะ เดินจงกรมมีความหมายว่าจั่งใด เดินสมาธินี่เอง เฮาสิเปลี่ยนศัพท์ใหม่อยู่ เออเดินสมาธิบัดนี้แต่ว่าเดินจงกรมน่ะมัน มันต้องไปแปลอีกทีนึงว่าเดินเฮ็ดหยังเนาะ เดินสมาธิเด้ เดินทำให้จิตตั้งมั่นบัดนี้ การเดินนั่นแหละรู้สึกว่าตั้งมั่น บ่วอกแวก นะการนั่งยังมีมีแนวนั้นแนวนี้มามาพา มาผ่านมาถึก กระทบมาให้รู้สึกได้หลายอย่าง รู้สึกคืออาการปิติต่างๆนานารู้สึกทั้งกายนี่ เพราะว่าสิเป็นแบบนี้นะเป็น เฮาก็ปล่อยโยกมาบ่แห้งแล้ว เออขึ้นฮอดเทิงอัน อันแนวอัน เขาเจ้าใส่ถาดผ้าเข่านี่แหมขึ้นนั่งเลยเบิ่งกระดานมันเป็นแมงแนวใดหมุนอีหลีเด้ขวาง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 งั้นแหละ เออปล่อยมันคักๆเลยหมุน เอามือหยุดไว้ก็หยุดอยู่ เออปล่อยอีกก็หยุดไอ้ก็หมุนอีกพุ่นเด้เฮ็ดไปเบิดเด้เฮาก็ทดลองเบิ่งนั่นน่ะ จังซั่น